สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลและการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลเตะกันเยอะมากนะสายเชียร์บอลไม่พลาดเชียร์ไปกับเรานะครับก็หลังสงกรานต์เดินทางปลอดภัยนะครับวันนี้บ่ายสามโมงครึ่งชีวิตใครจะเปลี่ยนไปนะสนใจก็ลอตโต้นะครบจบในที่เดียวจริงๆนะฮะสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้าไปจิ้มกันได้นะครับชอบเลขไหนก็เปิดทุกเลขเต็มร้อยเต็มพันเราแจกนะโหราคาดีมากๆนะครับนะจ่ายเต็มใจสุดๆแล้วนะฮะของประเทศไทยนะก็ทีเด็ดเราวันนี้จะไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะนอตติงแฮม ฟอเรสต์เปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนยูข่าวร้ายนะเอ่อมาร์ติเนสเจ็บนะหน้าเท้าอ่ะนิ้วก้อยอ่ะนะปิดพักทั้งฤดูกาลนี้เลยแล้วนะครับนะก็เสียกองหลังตัวสำคัญไปคนหนึ่งก็ต้องพึ่งแม็กควายนะแม็กควายล่าสุดเล่นดีนะแต่สุดท้ายก็พลาดนะครับที่โดนหม่งนะชนหัวตัวเองเข้าไปนะโอ้โหแมตช์แมตช์หน้าเหนื่อยเจอเซบีย่านะฮะก็วันนี้นะครับแมนยูไปเยือนฟอเรสต์ช่วงสี่ทุ่มครึ่งกรรมการเป็นไซมอนฮูเปอร์นะฮะคอมพิวเตอร์คำนวณมานะครับว่าแมนยูชนะนะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟอเรสต์มีโอกาสชนะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผลงานช่วงหลังต่างกันมากนะครับฟอเรสต์เนี่ยฟอร์มไม่ดีเลยนะหกเกมหลังล่าสุดเสมอสองแพ้ไปถึงห้าเกมนะครับส่วนแมนยูเนี่ยฟอร์มช่วงหลังเจ็ดเกมเนี่ยอืมชนะไปสี่เสมอสองแพ้เกมเดียวนะฟอร์ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีมากครับส่วนฟอเรสต์เนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองมาดูผลงานช่วงหลังเจอกันหน่อยเป็นแมนยูที่ดีกว่านะครับหกเกมหลังล่าสุดชนะหมดเลยอ่ะ สองศูนย์ สามศูนย์ สามศูนย์ แปดประตูต่อหนึ่งอ่ะโอ้โห สามศูนย์ สี่ศูนย์นะเจอกันมาหกเกมหลังชนะหมดเลยเสียแค่ประตูเดียวครับยิงไปทั้งหมดเจ็ดเอ่อสิบ สิบสี่ ยี่สิบสองประตูนะเสียประตูเดียวดีกว่าเยอะนะฮะฟอร์มของฟอเรสต์ช่วงหลังก็มีแพ้แอสตันวิลล่าแพ้ลีดเสมอวูฟนะฮะแพ้นิวคาสเซิลแพ้สเปอร์แล้วก็เสมอเอเวอร์ตันส่วนแมนยูเสมอเซบีย่าชนะเอเวอร์ตันชนะเบรนท์ฟอร์ดแพ้นิวคาสเซิลชนะฟูลแลมแล้วก็ชนะเรอัลเบติสฮะถือว่าแมนยูฟอร์มดีเลยอันดับคะแนนตอนนี้มันอยู่อันดับสี่ครับแข่งยี่สิบเก้าเกมชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้เจ็ดเกมเยือนปีนี้ดีอยู่นะฮะสิบสี่เกมชนะหกเสมอหกแพ้หกนะครับส่วนฟอเรสต์สามสิบเกมชนะหกเกมเองแพ้สิบห้าเกมนะฟอร์มในบ้านสิบห้าเกมเนี่ยชนะห้านะเสมอหกแพ้ไปถึงสี่เกมนะก็ถือว่าแมนยูฟอร์มดีกว่าตัว key ของฟอเรสต์เป็นเบนเนตฮะสามสิบนัดแปดประตูส่วนแมนยูเป็นมาคัสแรชฟอร์ดนะสิบเก้า ยี่สิบเก้านัดสิบห้าประตูแล้วก็เป็นบูโน่แฟร์นันนะครับแอนโทนีมาซิยาลช่วงหลังก็กลับมาเล่นดีนะฮะไว้ใจได้ ก็ดูแล้วแมนยูเหนือกว่าผมมองอย่างนี้นะโอกาสที่แมนยูจะเก็บชัยชนะวันนี้ค่อนข้างสูงครับมาดูราคาคู่นี้กันหน่อย แมนยูต่อครึ่งคุบลูกนะ หนึ่งจุดเก้าสอง แล้วอยู่ฟอเรสต์ได้เต็มนะครับแล้วก็ถ้าต่อแมนยูลูกนึงอ่ะ สองจุดสอง น้ำล้นเลยนะผมว่าอยู่แมนยูราคาครึ่งคุบลูกดีกว่ามีโอกาสที่แมนยูจะเก็บชัยชนะสูงกว่านะครับถึงแม้จะเสียกองหลังตัวสำคัญไปก็มีตัวที่ทดแทนได้นะผมมองงี้นะก็ฟอร์มยังดีอยู่เชียร์แมนยูไปเยือนฟอเรสต์ขาประจำดีกว่าชนะชนะมาหกเกมต่อเนื่องด้วยนะครับจัดแมนยูได้เลย ส่วนคู่ที่สองจะไปที่บุนเดสลีกาเยอรมนียูเนียนเบอร์ลินเปิดบ้านพบโบคุมนะคู่นี้แข่งสี่ทุ่มครึ่งนะครับกรรมการเป็นโทเบสสเตเลอร์นะฮะคอมพิวเตอร์คำนวณมานะเขามองว่ายูเนียนเบอร์ลินมีโอกาสชนะถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วมีโอกาสเสมอ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนมีโอกาสชนะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าบ้านดูดีกว่านะ แล้วก็ฟอร์มช่วงหลังเจ้าบ้านก็ดูทรงๆนะฮะชนะสองแพ้สามเสมอสองครับส่วนทีมเยือนโบคุมก็เก็บชนะได้สองเกมในหกเกมหลังแพ้ไปสี่เสมอหนึ่งนะโบคุมฟอร์มไม่ดีเลย ผลงานแบบหนึ่ง ผลงานช่วงหลังเจอกันมายูเนียนเบอร์ลินดีกว่านะครับหกเกมหลังชนะสี่มีโบคุมชนะเกมหนึ่งเสมอหนึ่งนะ แล้วก็เนี่ยเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินมีแพ้ดอร์ทมุนด์แพ้แฟรงก์เฟิร์ตชนะซุตการ์ดชนะแฟรงก์เฟิร์ตมีแพ้แซงกิลุสแล้วก็เสมอวอฟบวกส่วนโบคุมเนี่ยฟอร์มช่วงหลังมีแพ้ซุตการ์ดเสมอแฟรงก์เฟิร์ตชนะไลป์ซิกชนะโคโลนแพ้ชาเก้แล้วก็แพ้เบเมนนะครับก็ดูแล้วถือว่าเจ้าบ้านดูดีกว่ายูเนียนเบอร์ลินอันดับสี่โบคุมอันดับสิบห้านะ ตัวคีย์ของยูเนียนเบอร์ลินเป็นเซเลนโดแบเกอร์นะยี่สิบเจ็ดนัดแปดประตูส่วน โบคุมจะเป็นเฟลิกซ์ฮอปมันนะครับยี่สิบเจ็ดนัดแปดประตูนะ มาดูนี่หน่อย ราคาคู่นี้กันดีกว่า ราคาคู่นี้เปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งคุบลูกนะยูเนียนเบอร์ลินฟอร์มดีนะอันดับสี่ด้วยนะครับเล่นในบ้านผมว่าไว้ใจได้นะครับผลงานช่วงหลังก็ดีเจอกันมาก็ดีกว่า ครึ่งคุบลูก หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ถ้าลองได้ สองจุดหนึ่งสอง ถ้าสายลองอ่ะมันมีราคาลองลูกหนึ่งราคานี้ก็น่าลองนะ หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะครับถ้าอยู่โบคุมนะอยู่เจ้าบ้าน สองจุดหนึ่ง แต่ผมมองว่ายูเนียนเบอร์ลินชนะได้ว่ะเฉือนๆก็ยังบวกอยู่นะเอาเป็นว่ากลับไปเชียร์ยูเนียนเบอร์ลินราคาครึ่งคุบลูกดีกว่าลูกหนึ่งน่าจะมีผลงานเจอกันมาก็ดีผลงานช่วงหลังก็ดีโดยรวมก็ดีกว่าครับมีโอกาสที่ยูเนียนเบอร์ลินจะเปิดบ้านชนะวันนี้ค่อนข้างสูงเชียร์ยูเนียนเบอร์ลินในบ้านได้เลยทีเด็ดสองคู่นี้ชอบตามกันมาได้โปรโมชั่นเยอะย้ายค่ายตอนนี้แจกสัปดาห์เป็นแสนไม่พลาดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ